ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณพระธรรมวัชรบัณฑิต ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ที่เคารพอย่างสูงครับ และขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกรูป พร้อมขอเจริญพร ท่านรองสมหมายสุภาษิต และญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ที่กำลัง รับฟังรับชมธรรมบรรยาย เสียงธรรมจาก อภิธรรมโชติกะวิทยาลัยในณขณะนี้ด้วย สำหรับ ค่ำคืนวันที่ สิบหก มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ บรรยายในหัวข้อว่า ทำไมจึงเจ็บ เจ็บทำไมนะ ก็คือทำไมจึงต้องมีการเจ็บไข้ได้ป่วยกันด้วย เป็นเพราะอะไรที่มาที่ไปของ การต้อง มีการเจ็บไข้ได้ป่วย มีโรค มีพยาธิ มีสิ่งที่ ทำให้ต้อง มีความทุกข์ต่างๆนานาเกิดขึ้น ที่เราเรียกว่าพยาธิ ที่เราเรียกว่าโรค ต้นเหตุ หลักเลยนะ ของ การที่เราต้อง ได้ประสบกับโรคภัยต่างๆ ไม่ว่าจะ พอรับได้รับไม่ได้ หนักเบาปานกลางแค่ไหนอย่างไรเนี่ย ต้นเหตุหลักคือชาติ ชาติคือการเกิด เวลาเราเกิดมาเนี่ย มันก็จะเป็น ที่มาของ นอกจากจะชราคือความแก่แล้ว ยังเป็นที่มาของพยาธิคือความเจ็บไข้ได้ป่วย การมีโรคมีภัยต่างๆนานา เกิดขึ้นในชีวิตที่เกิดมาแล้วด้วย แล้วก็สุดท้ายก็จะไปเจอกับ สิ่งที่ หลบเลี่ยง นะหลีกหนีไม่ได้นะ ก็คือมรณะหรือความตาย สิ่งเหล่านี้เนี่ย เรียกว่าเจอกันทุกคนนะ เจอทุกชีวิต ที่เกิดมา จะต้องเจอชราพยาธิมรณะอันนี้แน่นอนนะ แต่ว่าพยาธิหรือโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย เจอไม่เท่ากันเจอไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนชรากับมรณะเนี่ยเจอเท่ากันเจอเหมือนกันเจอแน่นอนด้วย ส่วนพยาธิเนี่ยยังไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะ เพราะบางคนเนี่ยสุขภาพดีมาก ตั้งแต่เกิดมานะจนถึงมรณะ ไม่เป็นโรคไม่เป็นภัยนะไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยใดๆเลยก็มีนะ บางทีเราก็อยากจะถามว่า เขากินข้าวกับอะไรนะ คนที่ไม่เจ็บไม่ไข้ ก็เคยถามเหมือนกันนะว่า โยมทานข้าวกับอะไรเนี่ยทำไมสุขภาพแข็งแรงจังเลย แต่ว่านะ ก็มีบ้างนะเจ็บออดๆแอดแอดเล็กๆน้อยๆเรียกว่า สังขาระทุกขะ สังขาระทุกขะ ซึ่งมันเกิดจากการที่ เรามีชีวิตนี่แหละมันไม่ได้เกิดจากการอื่นใดเลยนะ มันเป็นทุกข์ที่ทุกคนต้องได้รับ มากน้อยก็ต่างกันไปนะ เอาเป็นว่านะ แทนที่เราจะ ไป หาเรื่อง แทนที่เราจะไปโทษ นะสิ่งนั้นสิ่งนี้ บุคคลนั้นบุคคลนี้ว่าเขานั่นแหละสิ่งนั้นนั่นแหละ เป็นต้นเหตุให้เราต้อง ได้รับโรคภัยไข้เจ็บ อยู่ณขณะนี้ หรือที่ผ่านมาหรือในภายภาคหน้า เรามาดูที่ตัวเราเอง จะดีกว่าเพราะว่า ตรงตามตำราทางพระพุทธศาสนา เรียกว่าตรงตามพระไตรปิฎก ซึ่งเป็นหนังสือ ที่จำนวนเล่มก็มากที่สุด จำนวนหน้าก็มากที่สุด จำนวนเนื้อหาก็มากที่สุด ที่สุดของที่สุดในบรรดาหนังสือที่ บันทึกจารึก คำสอนเอาไว้เนี่ยพระไตรปิฎกถือว่า สุดๆแล้ว ได้มีการบอกถึงว่า ถ้าเราดูมาที่ตัวเราเองเนี่ย แม้ณขณะนั้นโรคภัยไข้เจ็บ กำลังเกิดอยู่ แต่ด้วยการที่แค่เราดู สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นกับเราอยู่เนี่ย เชื่อไหมว่าตอนเราดูตอนเราเห็นเนี่ย มันจะไม่เจ็บมันจะไม่ปวดใดๆนะ ขอเพียงแต่ว่า ดูให้เห็นก็แล้วกันนะ ต้องดูให้เห็นนะ คำว่าดูให้เห็นในที่นี้เนี่ยในเบื้องต้นเนี่ย เราอาจจะยังไม่เห็นในทันทีนะ แต่ถ้าเราดูอย่างไม่ลดละ ความพยายามเนี่ยสุดท้าย เราจะเห็นได้ พอเราเห็นปุ๊บเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเพียงสิ่งที่เกิดดับเกิดดับ จะไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ จิตใจเราต้องเจ็บปวด ต้องเป็นทุกขเวทนาต่างๆนานาไปตาม เรียกว่า ความเจ็บความปวดที่เกิดจาก พยาธิหรือโรคภัยไข้เจ็บ ดูไปเรื่อยๆถามว่าโรคภัยไข้เจ็บนั้น มันยังเกิดอยู่ไหมมันยังเกิดดับอยู่เป็นปกติ แต่ที่สำคัญคือจิตใจเราที่กำลังดู ทุกขเวทนา กำลังพิจารณา ทุกขเวทนา กำลังพยายามที่จะ ดูหรือพิจารณาทุกขเวทนาที่มันกำลังเกิดอยู่ซึ่งเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย จิตเราเนี่ยจะเป็นจิตที่มีสติ ไม่มีสติจะดูไม่ได้จะดูไม่เห็นนะ เมื่อมีสติแล้วเนี่ย มันก็จะมีสมาธิที่ดี ทันทีเช่นเดียวกัน เมื่อมีสติมีสมาธิที่ดีเนี่ยมันก็จะเป็น ดวงจิตที่ จะเป็นที่เกิดของปัญญาโอ้นี่ยิ่ง สมบูรณ์ยิ่ง มีความพร้อมทางด้านจิตใจมากยิ่งขึ้น โรคเนี่ย มันมีสองโรคใหญ่ๆนะ ก็คือโรคกายกับโรคใจ โรคกายก็คือโรคทั่วไปที่มันเกิดขึ้นเป็นปกติตามเหตุตามปัจจัย หนึ่งนอกจากจะเกิดมาเพราะเราเกิดหรือเพราะชาติแล้วเนี่ย มันยังเกิดในเพราะกรรมเก่าที่เราเคยทำไว้ในอดีตซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องเป็นกรรมที่ไม่ดี ไม่มีกรรมดีไหนหรอกนะที่จะส่งผลให้โรคภัยไข้เจ็บมันเกิดกับเรา เพราะโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยพอมันเกิดแล้วเนี่ย มันจะเป็น สิ่งที่เกิดตามมาคือพยาธิทุกขะเรียกว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นในเพราะโรคภัยไข้เจ็บ ดังนั้นโรคภัยไข้เจ็บที่มันเกิดขึ้นกับเรา มันเป็นสิ่งที่เกิดมาจากอกุศลกรรมเก่าที่เราทำไว้ ที่แน่ๆก็คือเรื่องปาณาติบาต ทำให้สัตว์ต่างๆได้เจ็บได้ปวด ได้เป็นโรคเป็นภัยเพราะเราเราเคยทำไว้กรรมเหล่านั้นเนี่ย ก็ส่งผลให้เราได้รับผลของกรรมที่เราทำไว้ อีกประเด็นหนึ่งก็คือโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเกิดจากอาหารก็เป็นได้ อาหาระ แปลว่าสิ่งที่นำพามา นำพามาหลักๆของอาหาระเนี่ยก็คือโอชารูป สารอาหาร ในสารอาหารนั่นแหละ มันจะมีสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัย ปะปนเจือปนอยู่ด้วย ยิ่งยุคหลังๆเนี่ยเป็นที่รู้กันยอมรับกันนะว่า อาหารเป็นอาหาระที่นำพามาซึ่งสารพิษ แฝงอยู่ในโอชารูป เมื่อเข้ามาอยู่ในร่างกายแล้วเนี่ย ก็กระจายไปตามเส้นเลือดต่างๆ เป็นเลือดผสมอยู่ในเลือด แล้วก็มีผลทำให้ร่างกายทุกส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับเลือดอยู่แล้วร่างกายทุกส่วน รวมทั้งกระเพาะ รวมทั้งรวมทั้งตับไต แล้วก็รวมไปทั้งกระดูกเส้นเอ็น หมดเลย สรุปว่าหมดเลยนะในร่างกายเราเนี่ย แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ต้องเกิดโรคเนี่ยก็คืออุตุ คำว่าอุตุในที่นี้คือฤดูอากาศนั่นเอง สภาพอากาศนะโดนแดดเยอะก็ป่วยได้นะ โดนฝนเยอะก็ป่วยได้นะ ร้อนร้อนหนาวหนาวก็ป่วยได้นะ อากาศภายนอกกับภายในไม่สมดุลกัน อยู่ในแดดนานเดินเข้าร่ม หรือเดินเข้าในห้องแอร์ทันทีเนี่ย อากาศมันมันต่างระดับกันมาก ร่างกายจะปรับไม่ทัน โอกาสที่คนที่มีภูมิคุ้มกันทางด้านร่างกายน้อยเนี่ย ก็จะป่วยทันที บางทีอาบน้ำชำระล้างร่างกายนานเกินไปนะ ก็ป่วยได้เหมือนกัน อาบน้ำชำระล้างร่างกายเสร็จแล้ว ไม่เช็ดตัวให้แห้ง ทิ้งไว้นาน หรือนุ่งผ้าเปียกๆนานๆก็ป่วยได้เหมือนกัน อันนี้ก็เกี่ยวหมดเลยนะ เกี่ยว เกี่ยวกับการใช้ชีวิต เกี่ยวกับการ สังเกตเรื่องสภาพสิ่งแวดล้อมที่เรียกว่าอุตุหรืออากาศ แล้วก็ตามด้วยเรื่องการใช้ชีวิต การใช้ชีวิตเนี่ย ร่างกายเราเวลาเป็นโรคเป็นภัยเกิดขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราสังเกตแบบง่ายๆเลยนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะสังเกตได้จากการที่เราใช้ชีวิตนะไม่ถูกต้องตรงตามสุขลักษณะ สุขลักษณะด้านสุขภาพเนี่ย ถ้าเอาตามหลักการของพระพุทธเจ้านะ เดินบ่อยๆ มันช่วยให้ร่างกายเนี่ยมีความเคลื่อนไหวอยู่อย่างต่อเนื่อง พระพุทธเจ้าแนะนำให้เดินนะ พระพุทธเจ้าไม่แนะนำให้วิ่ง ส่วนอื่นของร่างกายเช่นมือไม้เนี่ย พระพุทธเจ้าก็แนะนำผ่านวิธีการทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดถู การซักจีวรถ้าเป็นพระนะ ถ้าฆราวาสญาติโยมก็ซักเสื้อผ้าทำเอง บางทีเราบอกว่ามันเสียเวลาให้ลูกน้องทำให้ลูกจ้างทำให้คนโน้นทำให้คนนี้ทำสุดท้ายเราไม่ได้ทำอะไรเลย ร่างกายเราก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหว มันก็จะเป็นที่ชอบของโรคภัย อย่าลืมว่าภายในร่างกายเราเนี่ย มันไม่มีสิ่งใดที่สะอาดสะอ้านนะ มันมีแต่สิ่งสกปรกนะ ในร่างกายเราเนี่ย ไหนจะเติมใส่เข้าไปซึ่งอาหารต่างๆ ที่มาจากวัสดุหลายๆประเภท รวมกันเครื่องปรุงต่างๆรวมกัน พอเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ย มันสะสมด้วย ก็ทำให้ก่อพิษก่อภัย เกิดเป็นโรคเป็นภัย เดิมทีมันเกิดในภายในก่อนนะ พอภายในมันเยอะมากเนี่ย มันก็จะเรียกว่าปะทุออกมาตามส่วนต่างๆของร่างกาย ให้เราเห็น ถ้าไขมันเยอะมันก็จะเป็นผุเป็นพอง เป็นฝีเป็นหนองเป็นต้นนะ เราสามารถสังเกตได้ แล้วก็พยายามสังเกตเอาไว้ด้วยนะ อันนี้เป็นโรคทางร่างกาย ซึ่งถ้าเทียบกับอีกโรคหนึ่งคือโรคทางจิตใจเนี่ย ต้องบอกว่าเทียบไม่ได้ เทียบไม่ติดนะ ไม่อยู่ในบัญชีด้วยซ้ำ เพราะอะไร เพราะร่างกายต่อให้เป็นโรค ต่อให้ไม่เป็นโรค สุดท้ายก็ต้องถูกจิตวิญญาณที่อาศัยอยู่มาโดยตลอดตั้งแต่เกิดจนถึงก่อนจะมรณะเนี่ยทิ้งไว้ ในตำราท่านจึงเปรียบเสมือนร่างกายอันไร้จิตวิญญาณว่าเหมือนท่อนไม้ท่อนฟืน ท่อนไม้ท่อนฟืนที่เขาทิ้งไว้ใช้การอะไรไม่ได้ แต่ความจริงแล้วท่อนไม้ท่อนฟืนยังเอาไปเผาถ่านเผาไฟ นะทำสิ่งต่างๆให้เกิดประโยชน์ได้อยู่นะ ส่วนร่างกายของมนุษย์โดยเฉพาะของมนุษย์เนี่ย เอาไปทำอะไรไม่ได้นะ พอตายแล้วจุติแล้ว ร่างกายเราก็เผาเป็นส่วนใหญ่ บางทีก็ฝัง บางทีก็นะทิ้งในน้ำนะบางที่เขาทิ้งในน้ำ ประเทศไทยเราเนี่ยนิยมการเผาเป็นหลัก คือถ้าเราพิจารณาไปถึงจุดนั้นเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่าร่างกายเนี่ยมันเป็นเพียงแค่สถานที่อาศัยเกิดดับเกิดดับของจิตของเจตสิกเท่านั้นเองนะ ส่วนโรคที่บอกว่ามันเหนือชั้นกว่ามันล้ำลึกมันเป็นโรคที่เป็นโรคจริงๆก็คือโรคใจโรคจิตนั่นเอง โรคทางจิตโรคนามธรรมเนี่ยคืออวิชชากับตัณหานะตราบใดที่จิตใจยังมีอวิชชาหรือโมหะอยู่เนี่ยนั่นแปลว่าจิตใจดวงนั้นยังมีโรคภัยไข้เจ็บที่หนักที่สุดอยู่นะยังเป็นโรคอยู่นะและตราบใดที่จิตใจดวงไหนยังมีโลภะหรือตัณหาอยู่ก็เช่นเดียวกันอวิชชากับตัณหาเป็นโรคภัยไข้เจ็บทางจิตใจหรือเป็นโรคภัยไข้เจ็บชนิดนามธรรมสามารถทำร้ายจิตใจของสัตว์โลกที่มีสองสิ่งนี้อยู่ในใจได้ตลอดไปนะจนกว่า อนาคามิมรรคจิต อรหัตผลจิต จะเกิดขึ้น การที่อนาคามิมรรคจิตจะเกิด อรหัตผล อรหัตมรรคจิตจะเกิดเนี่ย ต้องอาศัย การฝึกแล้วฝึกเล่านะ หลายภพหลายชาตินะ ไม่ใช่แค่หลายครั้งหลายคราเท่านั้น จึงจะสามารถ ยึดครองพื้นที่ ในจิตใจ เป็นเหตุให้ตัณหาก็ไม่มาเกิดได้อีก อวิชชาไม่กลับมาเกิดอีก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่านรู้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ ท่านไม่ต้องลืมตาดูท่านก็รู้ได้ ท่านรู้มาตั้งแต่ท่านเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นทุกถ้อยคำพระดำรัสของพระพุทธเจ้าเนี่ยล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ทั้งสิ้น เป็นไปเพื่อประโยชน์ทั้งนั้น ถ้าเราท่านทั้งหลายได้เข้ามาศึกษา อย่างละเอียด ติดตามอยู่เนืองๆเนี่ย เราจะทราบได้เลยว่า พระพุทธเจ้า ท่านหวังดีต่อชาวโลกทุกชีวิต อย่างแท้จริง พระพุทธเจ้า เป็นบุคคลมหาสาธารณะ เป็นบุคคลของทุกๆชีวิต ตั้งแต่พระอินทร์พระพรหมเทวดามนุษย์ไปจนถึง สัตว์นรกสัตว์อบาย แต่ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละชีวิตเนี่ย มีปัจจัยดีๆที่ตนเป็นผู้บำเพ็ญไว้ ส่งผลให้ตนเนี่ยได้รับโอกาสได้รับผลดีจาก บุญเก่าที่ตนบำเพ็ญไว้แล้ว มาได้ประสบพบเจอ ถวายสักการะ พระพุทธเจ้าฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าหรือไม่อย่างไร บางชีวิตเนี่ยไม่ได้ประสบพบเจอพระพุทธเจ้าไม่ได้ถวายสักการะด้วยตนเอง ไม่ได้ฟังธรรม จากเสียงที่พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนา กะหูตนเองมาด้วยตนเอง แต่ก็ยังมีบุญในระดับหนึ่ง มาได้รับผลของบุญได้รับโอกาสดีๆศึกษาหลักธรรมคำสอนที่ พระพุทธเจ้า เทศไว้สอนไว้ แต่พระอรหันตเถระทั้งหลาย มาบันทึกไว้จารึกไว้ ตั้งแต่ครั้งทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งเป็นต้นมาจนถึง ทุกวันนี้ ข้อมูลธรรมะเนี่ย ไม่ใช่แบบ ตื้นๆนะ มีความลึกละเอียดที่ยิ่ง ยิ่งอ่านยิ่งทำความเข้าใจยิ่งฟังเนี่ย จะยิ่งทำให้ ลงลึก ไปถึงที่สุดแห่งหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ ดังนั้น ถามว่า ทำไมจึงเจ็บทำไมจึงต้องเป็นโรคเป็นภัย เจ็บทำไม ป่วยทำไมเป็นโรคทำไมเนี่ย เมื่อเราได้ยินได้ฟังกันแล้วเนี่ย อันดับแรกเลยนะ เรายอมรับ ว่าในเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ย ถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ที่เกิดมาจากอดีตกรรมเก่าที่เราทำไว้เนี่ย บอกเลยนะว่า หลีกหนีไม่ได้ หลีกหนีไม่ได้ แต่ถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดมาจากการใช้ชีวิต การ รับประทานอาหาร การดูแลเรื่องสุขภาพ ตามสุขลักษณะต่างๆเนี่ย โอกาสที่โรคที่เกิดแล้วเนี่ยหายได้ โอกาสโรคจะไม่เกิดก็มีขึ้นได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นที่สำคัญเนี่ย เรื่องของอดีตกรรมเก่าเราทำไว้จริงแต่เราจำไม่ได้ ก็ไม่ต้องไปนึก ไปคิดว่า อดีตเราได้ทำบาปกรรม ที่จะเป็นปัจจัยส่งผลให้เราได้รับผลของบาปกรรมนั่นเช่นโรคภัยไข้เจ็บ อะไรไว้หรือเปล่าเนี่ยเราจำไม่ได้ไม่ต้องไปนึกถึงถ้าเคยทำไว้ ก็ต้องได้รับผลของกรรม ไม่วันนี้ก็วันหน้าไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ เป็นสัตว์โลกประเภทใดในภพภูมิใดก็ตามนะ เวลากรรมใดๆส่งผลเนี่ยหนีไม่พ้น ยังไงก็ต้องรับเพราะเราเป็นเจ้าของกรรม เพราะเราเป็นผู้กระทำกรรม ก็เท่ากับว่าเราเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เพียงผู้เดียวในการที่จะต้อง ได้รับผลของกรรม ที่กำลังส่งผลให้เราอยู่ ความจริงเราต้องขอบคุณกรรมที่ส่งผลให้เรานะ กรรมที่เราทำเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ซื่อสัตย์ที่สุด ทำไว้อย่างไร ก็ส่งผลให้เราอย่างนั้นตามเจตนา ความตั้งใจ ก่อนทำขณะทำหลังทำนั่นเอง ดังนั้นเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยในเมื่อเรายอมรับในเรื่องของ ผลของอดีตกรรม นะ เราก็ต้องมาปรับปรุง มาพิจารณาดูแลเรื่อง อาหาร เรื่องการใช้ชีวิต เรื่องการ บริหารร่างกายที่เรียกว่า กายภาพ เราสามารถทำได้นะสิ่งเหล่านี้แต่เชื่อไหมว่าบางทีเราทำแล้ว เราทำแล้วเรื่องอาหารเราก็ดูแลเป็นอย่างดีนะ แต่ก็หนีไม่พ้นอีก เจอจนได้นะโรคภัยไข้เจ็บ เราดูแลสุขภาพเป็นอย่างดี บริหารร่างกายเป็นอย่างดีก็เจอจนได้นะเรื่องโรคเรื่องภัยเนี่ย แปลว่าอะไรแปลว่ามันเป็นผลของกรรมเก่า เวลาผลของกรรมเก่าเกิดขึ้นกับเราโดยเฉพาะ วิบากของอกุศลกรรมซึ่งเป็นผลที่ไม่ดีเนี่ย เรียกว่า อนิฏฐวิปากะ ใครๆก็ ไม่เห็นด้วยหรอกใครๆก็ไม่โอเคหรอกเพราะเรียกว่าอนิฏฐะ ไม่เป็นที่น่าพอใจของใครๆทั้งสิ้น แต่เชื่อไหมถ้าเรายอมรับว่า มันเป็นผลของกรรมเก่า มันจบได้ เรียกว่าจบได้สวยอะ ชีวิตเราเนี่ยจะอยู่อย่าง ยอมรับได้ไง แต่ถ้าเรายอมรับไม่ได้เนี่ย มันจะเจ็บปวด มากยิ่งขึ้นเพราะในใจเราเนี่ย เราจะมีก็เรียกว่ามานะ มีคำว่าข้า เรามีมานะเรามีคำว่าข้าแต่หารู้ไหมว่า หารู้ไหมว่าจิตใจณตอนที่มีมานะ มีคำว่าข้าขอไข่สระอาไม่โทเนี่ย มันเป็นจิตใจที่ไม่มีค่านะไม่มีคอควายสระอาไม่เอก หลักของพระพุทธเจ้า ยิ่งถ้าไม่ยึดติด ยิ่งจะโล่งจะเบา จะสบายใจ มีความสุขอยู่ตลอดเวลา หลักการง่ายๆจึงแนะนำให้ท่านทั้งหลาย ยอมรับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันต้องเป็นของเราแน่นอน มีอะไรต้องแก้ไขเยียวยาก็ว่ากันไปนะ เพียงแต่อย่าท้อใจเท่านั้นเองชีวิต ต้องสู้ว่างั้นเถอะ สุดท้ายเนี่ย ต้องใช้คำว่า ถ้า รับได้จะเบาใจมันจะเบาจะมีความสุขถ้ารับไม่ได้จะหนัก ถ้ารับไม่ได้ใจมันจะมีความทุกข์ เราจะเลือกอยู่กับสุข หรือจะเลือกอยู่กับทุกข์นะก็ให้ท่านทั้งหลายพิจารณา ด้วยตนเองซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราทราบกันดีอยู่แล้ว ดังนั้นสำหรับวันนี้ จึงขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน ที่รับฟังรับชมอยู่ณขณะนี้เป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากทุกโศกโรคภัยใดๆทั้งสิ้น สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างตามที่จิตปรารถนา ได้รับอานิสงส์ผลบุญที่บำเพ็ญไว้ด้วยตนเองนั้นๆโดยเร็วพลัน และขอให้ทุกท่าน เป็นผู้ที่มีโอกาสดีๆในการบำเพ็ญกุศลความดีให้แก่ชีวิตตนเองและสังคมสืบไป โดยทั่วหน้ากันทุกทุกท่านเทอญ